สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็จะมา เขาเรียกว่าหยามกระชังเนาะค่ะเนาะหยามรอบหยามกระชังนั่นเองค่ะ เรากระชังไปใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานเด้อค่ะเด้อก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้กันไหมวันนี้ ก็มาลุ้นกันค่ะป้าป้าดูป้าป้า โอ้โห มีไหมเนาะ อุ้ย กันได้กระชัง ลมไหนมันจะพัดมาป้าเอาตอนยกนี่
Jotain pieniä aina.
ป้า อีสกกะลาอ่อน
Pieniä ainakin hirveästi.
ตัวละ Hauki ได้อยู่ค่ะ สองตัว
Kato, se ei pyydystää noin.
ได้สองตัวค่ะ อันนี้ตัวใหญ่มาก
Salamista niin pieni.
เขาเรียกปลา Hauki เด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตัว
สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยจ้ะเด้อ ก็ทำมาหากินกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาหาปลาด้วยกันค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยจ้ะเด้อ วันนี้มีแดดเด้อแดดส่องตานิดนึงจ้ะ ก็มาคุยกันอีกเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ชีวิตของเรา อยู่แบบนี้แหละค่ะ ในช่วง นี้ก็จะหาอยู่หากินกันแบบนี้
เราทำอยู่ตรงนี้แต่เราเอาไปล้างในบ้านเด้อค่ะเด้อ ทำไมถึงทำตรงนี้เขาไม่ให้เอาปลาเป็นเข้าบ้านนั่นเองค่ะ ก็ ต้องให้มันนั่นก่อนถึงจะเอาเข้าบ้านได้ ก็เลยถือโอกาสทำตรงนี้แต่ เราก็จะเอาไปฝัง ตามป่าเด้อค่ะเด้อพวกเศษของเขา เราจะไม่มาทิ้งเกลื่อนกลาดแถวนี้ไม่ได้เด้อค่ะเด้อ พวกแม่น้ำของเขาเนี่ยทำเสร็จแล้วจะมาล้างลงแม่น้ำเขาไม่ได้เด้อค่ะเด้อ เราก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ในหลักการที่อยู่ที่นี่ ทำแล้วก็เก็บให้เรียบร้อย เอาไปฝังทิ้งใน ป่าเศษหัวเศษอะไรของเขาเกศของเขาอะไรอย่างกันนี้นะคะ เราจะมาทิ้งเกลื่อนกลาดอย่างกันนี้ไม่ได้นะคะเนาะไม่ใช่ว่ารับตาคนอะไรอย่างกันนี้ทิ้งตรงไหนก็ได้ไม่ใช่เด้อค่ะเด้อ เราก็จะทำ ถือโอกาสทำไปด้วยเลยค่ะ นี่แหละค่ะหาอยู่หากิน เดี๋ยว พวกผักก็จะไม่ได้เก็บแล้วนะคะเพราะว่ามันก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ พวกผักชีล้อม ก็แก่เริ่มออกดอกแล้วใบก็เริ่มจะเหลืองแล้ว นี่แหละในช่วงเก็บผักเราถึงหาผัก กันเอาไว้เยอะๆเพราะว่ามัน ผ่านไปเร็วนะคะอยู่ที่นี่มันไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรานะหากินได้ทุก ฤดูกาลอยู่ที่นี่ก็เราจะหากินได้เฉพาะ ผักอ่อนๆก็คือแค่ช่วงฤดูใบไม้ผลิแค่นั้นเองค่ะ หาปูหาปลาก็เหมือนกัน แต่หาปลานี่เราจะหาได้ทุกฤดูนะ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่ว่ายังไม่เคยเข้าไปดูใน ช่วงที่ว่าเจาะน้ำแข็งตกปลาก็ฝากเข้าชมด้วยค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนกับคุณตา เดี๋ยวเราก็ได้ไปเก็บพวกเบอร์รี่แล้วค่ะในช่วงฤดูร้อนแล้วค่ะเนาะ เหลืออีกเดือนกว่าๆแล้วค่ะเด้อยายสนคิดว่าเดือนกว่าๆก็คงได้เก็บแล้วค่ะ พวกบลูเบอร์รี่ หลังจากเก็บบลูเบอร์รี่เดี๋ยวก็เก็บเห็ดตามมาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะหาอยู่หากินเหมือนบ้านเราพี่น้อง ไม่แตกต่างกับบ้านเราดอก <laughs> แตกต่างอยู่ <laughs> ทำไมถึงแตกต่างอยู่ อยู่เมืองไทยยายสนไม่ได้หาแบบนี้เด้อ หากินในตลาดก็ได้เนาะ แล้วทีนี้มันก็ไม่มีแม่น้ำให้หาด้วย ไปหาก็ไกลมันไม่ได้มีทุกที่เนาะบ้านเราเนาะ อันนี้แม่น้ำเยอะกว่า ผืนน้ำเยอะกว่าผืนดินเด้อพี่น้องจ๋าอยู่นี่ ตรงไหนก็มีแต่ปลามีเยอะจนเขาได้เอา ให้ ทางหลวงของเขาบางทีได้เอา ไปลากเอาไปทิ้งนั่นแหละค่ะเพราะว่าน้ำมันขุ่นน้ำมันเสีย บางทีเขาก็ได้ลากเอาไปทิ้งมันเยอะจัด แต่อยู่ที่นี่มัน อย่างว่าเขากินไหมมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะค่ะเนาะบ้านเรามันทะเล มันเป็นแม่น้ำอ่ะแม่น้ำตื้นอันนี้เป็นแม่น้ำของเขามันจะลึก อันนี้ก็มันก็จะมีปลาหลายๆอย่างอย่างปลามุ้ยกูเขาเรียกปลาอะไรปลาสดินเนาะบ้านเราเรียกถูกไหมไม่ถูกก็ขออภัยเด้อ อย่าว่ากันพี่น้องไม่ใช่ภาษาบ้านเรา นั่นแหละค่ะมันก็จะมีปลาหลายอย่าง แต่ปลา Hauki พวกนี้ถ้าตัวใหญ่ๆอ่ะ อันนี้ทำเกล็ดแล้วด้วยค่ะเด้อปลา Hauki ตัวใหญ่ๆแบบนี้ถ้าน้ำหนัก เขาจะกินเฉพาะ3 กิโล ถ้า4 กิโล5 กิโลขึ้นไปเขาก็ปล่อยลงน้ำไม่งั้นเขาถามยายสน <laughs> เขาก็มาให้ยายสนด้วยค่ะเด้อ ถ้าตัวเล็กมากๆเขาก็ต้องเอาโยนลงคลองอีกเหมือนเดิมค่ะ โยนลงแม่น้ำอีกเหมือนเดิมเขาก็ มีกฎหมายควบคุมของเขาอยู่เนาะค่ะเนาะ ว่าไม่ให้เอาตัวเล็ก เขาจะให้เอาแต่ตัวใหญ่ๆเขาก็มีกฎหมายควบคุมของเขาอยู่ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศอื่นต่อค่ะ
เสียงนกกระจูกระจีกันค่ะ มาค่ะ เก็บหญ้าฟันสิงโตไป ต้มมาม่ากันค่ะยายสนถึงบอกว่านี่แหละค่ะ ถ้าเราไม่เก็บผักไว้เยอะๆ เราก็จะไม่มีกิน ผักเริ่มแก่หมดแล้วเด้อค่ะ เด้อ อันนี้ มันอยู่ในลานบ้านที่ตัดหญ้าเอาไว้มันก็เลยมีให้กินตอนนี้ดอกเขาแห้งหมดแล้วค่ะ เหมือนไอ้ ผักชีล้อมก็เหมือนกันค่ะ ผักชีล้อมก็ เริ่มจะเหลืองแล้วค่ะ เป็นดอกแล้วก็เริ่มจะเหลืองแล้วเราไม่มีผักจะให้เก็บแล้วค่ะ ตอนนี้ ก็จะเหลือเป็นบางส่วนบางผัก ที่ว่าจะเก็บได้จะเป็นพวกสมุนไพรมากกว่าที่จะเก็บได้เนาะค่ะเนาะ เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารอื่นๆที่ว่าทำสมุนไพรได้ อันนั้นก็พอได้อยู่พวกหญ้าเอ็นยืด พวกอะไรอย่างกันนี้ อันนี้ก็เป็นโป้ยหมูเล็ดติเด้อค่ะเด้อ อันนี้เขาเรียกเป็นโป้ยหมูเล็ดติ อันนี้ เอายอดอย่างกันนี้ไปทำใบชาเด้อค่ะเด้อ ทำใบชา อันนี้สำหรับคนที่เป็นเบาหวาน ก็ไปลองทำกินดูค่ะ ก็เหมือนบ้านเรานะคะ มันไม่ใช่เป็นยาหรอกค่ะ ก็ ตีกันเอาเอง ตีความหมายกันเอาเองก็คือว่าบ้านเรานั่นแหละค่ะ กินหากัน มีคนที่นี่เขาพาละยายสนบอกว่าเป็นเบาหวานเอาไปปนกับใบบลูเบอรี่ค่ะ อันนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าโป้ยหมูเล็ดติ แต่กินแล้วก็ต้องควบคุมก็ดูก็ตรวจตัวเองก็ต้องพบแพทย์พบหมออยู่ดี แต่ว่าก็เหมือนบ้านเราเราเข้าว่า อันไหนกินดีแบบนู้นแบบนี้เหมือนกันค่ะ ทุกประเทศทุก นั่นเขาก็มีเหมือนกัน เพราะว่าคนที่นี่พายายสนทำก็เลยรู้ค่ะ ว่าเอาไปทำ อันไหนเป็นแบบไหนเหมือนลิปสติกกันนั่นแหละค่ะที่ว่าต้นหอมๆอะไรอย่างกันนั้นยายสนชอบมาก อันนั้น กินเป็นอาหารก็ได้ แล้วก็กินเป็นมันก็ บำรุงร่างกายของเรานะคะ พวกนี้ก็เป็น โวยกุ๊กเกีย อันนี้ก็ วิตามินธาตุเหล็ก แล้วก็ใบตำแยนอกก็แน่นนะคะ นอกก็แน่นก็เขาบอกว่าวิตามินธาตุเหล็กมันเยอะ เราก็นำไปรับประทานได้ แต่ยายสนจะทำเป็นแห้งทำเครื่องปรุงอาหารเด้อค่ะเด้อพวกใบนอกกระแหน่น แต่เพื่อนบ้านยายสนจะไม่ทำแห้งเขาเอาไปต้มนะคะเขาก็แปะเป็นผักสลัดกินกับขนมปังนั่นเองค่ะ อันนี้ก็มาแชร์ให้กันดูกันชมนะคะพี่ๆน้องๆจ้านี่แหละค่ะ ก็อันนี้มันแห้งหมดแล้วนะคะในดงในป่าในสวนน่ะโอ้โหตอนนี้ขาวโพลนไปหมด ไอ้ดอกหญ้าฟันสิงโตน่ะ มันแห้งหมดแล้วค่ะ เป็นบางส่วน อันนี้ที่เขาตัดแล้วมันก็ขึ้นใหม่แบบนี้ อันนี้เดี๋ยวไปกินมาม่าด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาผักชีล้อมสักหน่อยนึง นี่แหละค่ะยายสนถึงบอกว่าในช่วงตอนเขาเยอะๆต้องรีบเก็บตอนนี้ก็เก็บไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน ต้นขึ้นใหม่มันก็ไม่ขึ้นแล้วค่ะ มันเริ่มจะเหลือง อันที่ต้นขึ้นก่อนเริ่มจะเหลืองแล้วค่ะ <laughs> แดดลมลมตกพี่น้องเอ้ย อันนี้ลมกลับแล้วเด้อค่ะเด้อ บ้านยายสนน่ะ ลมเริ่มกลับแล้ว พออุ่นก็ลมเริ่มกลับวอยๆแล้ว หลังยุหนุดก็ ลมเปลี่ยนทิศทางแล้วค่ะ วันยุหนุดของเขาวันที่ว่าเขาสุมกองไฟกันนั่นแหละค่ะ อันนั้นก็ลมก็จะเปลี่ยนทิศทางอีกทีนี้ก็ นี่แหละค่ะยายสนถึงบอกว่าฤดูร้อนของเรามันสั้นมาก เอาดอกผักชีล้อมไปปนกัน พอเป็นดอกแล้วมันก็ ต้นอ่อนไม่มีขึ้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ต้นอ่อนไม่มีขึ้นเลย ถึงบอกว่าตอนที่ว่า ทำคลิปเก็บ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 นั่นแหละ ถึงบอกว่าบอกกับพี่ๆน้องๆว่าก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อเพราะว่าเรารีบเอา ไว้กินนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันก็ มันไม่เหมือนผักบ้านเราเนาะค่ะเนาะ มันเป็นพืชเมืองหนาว รีบขึ้นรีบแก่แล้วก็เดี๋ยวก็ใบไม้ร่วงก็เหลืองไปหมด ก็ไม่มีให้เราเก็บเรากินแล้วค่ะ ก็มาแชร์ให้กันดูเนาะค่ะเนาะ อันนู้นมันออกดอกช่อใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวเดินเด็ดเอาไปปลายดอกเขาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นผักชีล้อมนะคะ เป็นก้านดอกเขายาวหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็จะไปต้มมาม่าสักเวลาหนึ่ง ไม่มีหน่อให้เก็บไม่มีต้นให้เก็บแล้วค่ะ มีแต่ช่อดอก เขาถึงบอกว่าผักชีล้อมเวลาเขาเป็นลูกนะคะเนาะเนี่ย ดอกของเขา เวลาเขาเป็นลูกมันจะเหมือนผักชีบ้านเรานะคะ ก็เอาไปกินก่อน อู้ยอดตำแย อู้ยตรงนี้ยิ่งงามจ้ะ โอ้โห ช่อดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตำแยก็งามตำแยจะตอดเอา อู้น้ำลายตะกะแตนมีเหมือนบ้านเราเลยพี่น้อง